ครับวันนี้ผมสั่งแผงโซล่าเซลล์นะครับ มาหนึ่งแผง จะเอามาขับ ปั๊ม สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้สเปคมัน สิบแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ผมสั่งมาในราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับผม นี่นี่ข้างใน แผงนี้รับประกัน ยี่สิบ ปีนะครับ การใช้งาน นี่ครับ สองพันหกร้อย บาทส่งฟรีครับ นี่ ความจริง สองพันสี่ร้อย บาท ค่าส่ง สองร้อย รวมเป็น สองพันหกร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปค ข้างล่างกันนะครับ นี่นะครับผมมาดู ขนาดแผง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ นี่ ไม่มีโหลด ยี่สิบสองจุดสี่สอง โวลต์นะครับ เก้าจุดสองหก แอมป์ เดี๋ยวเรามาวัดจริงกันนะครับ สีแดงนี่ ขั้วบวกนะครับผม ตอนนี้แดดจ้าเลยครับ เรามาวัดโวลต์กันนะครับ ตอนนี้ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ เดี๋ยวผมลองต่อหลอดไฟนี่ดูนะครับ โอ้ สว่างจ้าเลยครับ ถ้าจะเช็คแอมป์นี่ต้องต่อปั๊มเลยครับผม เดี๋ยวผมไปเตรียมปั๊มก่อนนะครับ ขั้วลบนะครับ โอเคครับผม ผมเตรียมปั๊ม submerse สิบสอง โวลต์มานี่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็สเปคมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แผง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ครับผม ห้าทำงานนะครับ ทำงาน แต่ถ้ามีโหลดขึ้นมาจะเดี๋ยวผมไปหาน้ำมาสักถังก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมเตรียมน้ำมาหนึ่งถังแล้วครับนี่ เรามาทดสอบกันก่อนนะครับถ้าใช้งานจริงเดี๋ยว ไปที่สวนครับผม โอ้ใช้งานได้จริงครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันที่สวนต่อนะครับผม